ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะมาคุยกันแบบละเอียดสุดๆเกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทย ทั้งในแง่สมรรถนะประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์รวมถึงราคาที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ประเทศไทยพัฒนาไปถึงไหนแล้ว และความคุ้มค่าในการจัดหาขีปนาวุธเหล่านี้เป็นอย่างไร บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นคลิปที่อัดแน่นด้วยข้อมูลเชิงลึก และใครที่สนใจเรื่องยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะระบบขีปนาวุธต้องฟังให้จบเพราะเราจะวิเคราะห์ทั้งเทคโนโลยี ราคา และศักยภาพในการใช้งานจริง หลายคนอาจจะยังคิดว่าประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเล็กๆที่พึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศเท่านั้น แต่ความจริงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาโครงการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย โดยเฉพาะด้านขีปนาวุธได้มีความก้าวหน้าอย่างมากเราเริ่มมีโครงการพัฒนาในประเทศที่มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และที่สำคัญคือการสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีในระยะยาว หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นมากคือโครงการพัฒนาขีปนาวุธระยะสั้นเพื่อป้องกันตนเอง เช่นขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีระยะยิงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการป้องกันเชิงยุทธวิธีในพื้นที่แนวชายแดนและฐานทัพหลักของประเทศ ขีปนาวุธลักษณะนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานได้ทั้งในภาคพื้นดินและภาคเรือ สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ขีปนาวุธของไทยในยุคใหม่นั้นมักจะถูกพัฒนาโดยความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เช่นจีนรัสเซียและอิสราเอล ซึ่งช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านระบบนำวิถี ระบบเรดาร์ และระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำมากขึ้น ปัจจุบันประเทศไทยมีระบบขีปนาวุธที่สามารถนำวิถีด้วย จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส รวมถึงระบบติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรด ซึ่งเพิ่มโอกาสในการยิงโดรนสูงถึงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากพูดถึงขีปนาวุธที่ได้รับความสนใจมากที่สุดตอนนี้ ต้องยกให้ ดี ที ไอ หนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ ของไทยพัฒนาขึ้นร่วมกับพันธมิตรจากจีน ดี ที ไอ หนึ่ง เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีหัวรบขนาดประมาณ สามร้อย กิโลกรัม สามารถติดตั้งบนแท่นยิงแบบเคลื่อนที่ ทำให้สามารถโยกย้ายได้รวดเร็วและยากต่อการตรวจจับจุดเด่นคือระบบนำวิถีที่แม่นยำระดับ ห้าสิบ เมตร ซี อี พี ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากสำหรับระบบที่พัฒนาในประเทศ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาในด้านขีปนาวุธพิสัยไกลที่อยู่ในขั้นตอนการวิจัย เช่นโครงการพัฒนา ดี ที ไอ สอง ที่คาดว่าจะมีระยะยิงมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร และจะสามารถใช้ในเชิงป้องปรามภัยคุกคามจากระยะไกลได้ ซึ่งถ้าโครงการนี้สำเร็จจะเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพไทยในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธ ส่วนด้านประสิทธิภาพของขีปนาวุธไทยในสนามจริง แม้เราจะยังไม่เคยใช้ในสถานการณ์การรบจริง แต่จากการทดสอบในสนามทดลองหลายครั้ง แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธของไทยสามารถยิงได้แม่นยำ มีระบบควบคุมที่เสถียรและรองรับสภาพอากาศที่หลากหลาย ซึ่งตรงนี้สำคัญมากสำหรับการปฏิบัติการในภูมิประเทศแบบไทยที่มีทั้งภูเขา ป่าและทะเล ถ้าพูดในแง่ของราคาต้องบอกเลยว่าการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศมีความคุ้มค่ากว่าการนำเข้ามาก ตัวอย่างเช่นขีปนาวุธ ดี ที ไอ หนึ่งหนึ่ง ชุดพร้อมแท่นยิงราคาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อระบบซึ่งหากเทียบกับขีปนาวุธนำเข้าระดับเดียวกันจากต่างประเทศ ราคาจะอยู่ราวๆ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปนั่นหมายความว่าไทยสามารถประหยัดงบประมาณได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง และยังได้องค์ความรู้กลับมาด้วย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือความสามารถในการซ่อมบำรุงในประเทศ เพราะเมื่อพัฒนาเองวิศวกรไทยสามารถผลิตอะไหล่ซ่อมระบบควบคุมและปรับปรุงซอฟต์แวร์ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอชิ้นส่วนจากต่างประเทศ ซึ่งช่วยให้ระบบมีความพร้อมรบสูงขึ้น และลดเวลาในการซ่อมบำรุงลงอย่างมาก แน่นอนว่าขีปนาวุธไม่ใช่แค่เครื่องมือการรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคโนโลยีของชาติ การที่ประเทศไทยเริ่มผลิตขีปนาวุธเองได้ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของระบบวิศวกรรม การควบคุมและการออกแบบเชิงระบบซึ่งจะต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นอวกาศและระบบอากาศยานไร้คนขับ พูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ปัจจุบันประเทศในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศก็เริ่มให้ความสำคัญกับระบบขีปนาวุธเช่นกัน เช่นเวียดนามที่มีขีปนาวุธพิสัยกลางจากรัสเซีย อินโดนีเซียที่ร่วมมือกับเกาหลีใต้ แต่สิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างคือการมุ่งเน้นการพัฒนาในประเทศอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เพียงแค่ซื้อมาใช้อย่างเดียว จุดนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่สำคัญ เพราะในอนาคต การผลิตเองหมายถึงอิสระในการกำหนดนโยบายป้องกันประเทศ อีกประเด็นที่หลายคนอยากรู้คือไทยมีการติดตั้งขีปนาวุธไว้ที่ไหนบ้าง ปัจจุบันขีปนาวุธของไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในความดูแลของกองทัพบก โดยเฉพาะหน่วยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและหน่วยรบพิเศษบางส่วน รวมถึงมีการประจำการบางส่วนในกองทัพเรือเพื่อป้องกันชายฝั่งทะเล จุดประสงค์หลักคือการป้องกันภัยจากอากาศยานไร้คนขับและเรือรบของศัตรูในกรณีเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิด นอกจากนี้ไทยยังให้ความสำคัญกับการฝึกกำลังพลควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยี มีการส่งนายทหารและวิศวกรเข้าฝึกอบรมในต่างประเทศ รวมถึงเปิดหลักสูตรในประเทศร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ที่เข้าใจระบบขีปนาวุธตั้งแต่การออกแบบจนถึงการใช้งานจริง ถ้าพูดในแง่ขององค์การลงทุนระยะยาวต้องบอกว่าขีปนาวุธเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า เพราะอายุการใช้งานนานกว่า ยี่สิบ ปีและสามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก การลงทุนในระบบนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคง แต่ยังเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน แน่นอนว่ามีคำถามตามมาว่าไทยมีศักยภาพเพียงพอไหมที่จะผลิตขีปนาวุธที่ทัดเทียมประเทศใหญ่ๆ คำตอบคือยังอยู่ในช่วงพัฒนาแต่ศักยภาพของบุคลากรไทยถือว่าดีมาก หากได้รับงบประมาณและการสนับสนุนที่ต่อเนื่อง จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นได้ เช่นระบบนำวิถีอัตโนมัติ เอ ไอ หรือระบบป้องกันขีปนาวุธแบบหลายชั้น อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมคือความตั้งใจของหน่วยงานไทยที่พยายามเปิดรับความร่วมมือจากภาคเอกชน เช่นบริษัทในประเทศที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมหรือซอฟต์แวร์เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา สิ่งนี้ทำให้โครงการขีปนาวุธไม่ใช่แค่เรื่องของทหาร แต่ยังกลายเป็นแรงผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมไทยเติบโต เมื่อมองในมุมของราคาต่อสมรรถนะ จะเห็นว่าขีปนาวุธไทยมีความคุ้มค่าสูงมาก ตัวอย่างเช่นระบบนำวิถีแม่นยำที่เทียบเท่าระดับนานา